นี่ลุงสนิทมูลนิธิตั้งขึ้นเรียบร้อย
เพลงฝรั่งเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า peaceful easy feeling peaceful แปลว่าสงบ easy แปลว่าสบาย feeling แปลว่าความรู้สึก เพลงนี้เล่นแล้วเราจะสงบสบายมีความรู้สึก I like the way sparkling here and there Again your skin so brown
Peaceful easy feeling
And I wanna sleep with you in the desert tonight with a billion stars all around. แปลว่าเรานอนนะแหงนมองท้องฟ้านะตอนนี้เราเห็นเพดานใช่ไหมแต่เราจินตนาการว่าเห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้าที่โคราชเลย And I got a peaceful easy feeling And I know you won't let me down
นี่เป็นโพธิสัตว์ อีกคนหนึ่ง
'Cause I'm already standing
ทำรายการมีแต่รายการเนื้อหาดีๆทั้งนั้น
on the ground.
อยู่ช่องไทย พีบี เอส
ผมยืนอยู่บนพื้น คุณนอนอยู่บนเตียง แต่มีชีวิตอยู่เหมือนกันนะครับ หลับตาแล้วเห็นดวงดาวบนท้องฟ้า <laughs> ท้องฟ้าโคราชนะครับ
รายการอย่างเงี้ยคนไม่ค่อยได้ดูหรอก แต่เป็นรายการสะท้อนชีวิตจริง
คุณลุงสนิทคนเดียว แกรองรับคนห้าสิบแปดคนได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้
คนไข้ห้าสิบแปดคน
ก็เลยเริ่มมีผู้คนที่ใจบุญคนที่เคยมารักษาที่นี่แล้วมองเห็นสภาพก็ค่อยๆขยับขยายสร้างอาคารให้มีข้าวของมีเงินทองอะไรจนทำให้ลุงสนิทเนี่ยสามารถดำเนินการ
บ้านลุงสนิทราชบุรี
สร้างศูนย์พักพิงแห่งนี้ ยาวนานต่อเนื่องมานับสามสิบปีและจนถึงทุกวันนี้ แต่นั่นนะครับประเด็นนี้มันก็เป็นประเด็นถกเถียงกัน บางคนก็สงสัยหน่วยงานราชการก็หาว่าหากินกับคนเจ็บคนป่วยเนี่ยผมเห็นหมอนิด
ตัวดำตัวนิดเดียวเอง
เดินนวดเดินสอบถามเดินลูบไล้ดูแล
ก็ก็
คนไข้ทุกคนเนี่ย
ก็นั่น
กิกิจวัตรของหมอนี่ยังไงบ้างครับตั้งแต่เช้ามา
ก็เช้ามาก็ ดูดู ดูข้างนอก
สนิทอาสนะ
ครับ
ก็พอนั้นปุ๊บก็
ก่อตั้งบ้านพักพิงคนไร้ที่พึ่ง
มาเลาะดูนี่
ลุงสนิท
พอเลาะดูก็จะถาม
ครับ
คน แล้วเราจะมีกล้องวงจร ถ้าเราก็ไม่ชอบที่ว่าจะรังแกคนป่วยอะไรใครจะรังแกเล่นเล่นได้
ครับ
แต่จะมาด่ามาว่าเราไม่
ครับคือทั้งวันเนี่ยทำอะไรบ้างครับตั้งแต่เช้ามาเลย
ก็นวดนวดบ้างแล้วก็
ครับนวดทุกเตียงครับ
นวดก็เป็นบางเคสบางเคสจับ
ครับ
เอาเอาหมอนยัดขาไหนงอก็
ครับ
เอาหมอนยัดขามั้งแล้วก็ก็ทำแผลก็มาดูว่าแผลเป็นยังไงถึงไหนล่ะ พอทำเสร็จก็เช้าออกไปรับแขก
ครับ
ข้างนอกตั้งแต่เช้ายันยันทุ่ม
ครับ
เพราะจะมีแขกมาบริจาค
ครับ
คนมาบริจาคสตังค์บ้าง
แล้วกลางคืนเลยครับ
ก็เคยก็ดูคนเดียวเดินคนเดียว
ก็ยังเดินดูแลอีกหลับนอนตอนไหนครับเนี่ย
ประมาณตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ถึงตีหนึ่งก็ตีหนึ่งก็ไม่หลับแล้ว
นอนคืนละชั่วโมงเดียวเองเหรอ
โมงกว่า
มันจะได้เหรอแล้วร่างกายเราจะสู้ไหวเหรอครับ
ๆแล้วก็เช้าเช้ามาก็ใส่ ถ้าไปนั้นปุ๊บเราก็หลับตามันแต่ไม่หลับ
ครับ
ติดติดข่าว
ครับ
ชอบดูข่าวไอ้นู่นไอ้นี่
มีวันหยุดไหมครับเนี่ย
อืม
ทำอย่างนี้สามร้อยหกสิบห้าวันต่อปี
ทำเต็มไม่เคยไปไหนไปก็
ครับ เอางี้มันก็ไม่เหนื่อยแย่เลยครับ
ก็ก็
ต้องเหนื่อยนะต้องเหนื่อย
เราท้อคนหนึ่งเรา
ครับ
แล้วคนป่วยจะอยู่ยังไง
ครับ
เราก็อาศัยแรงใจที่ นักข่าวมาบ้าง
ครับ
โทรทัศน์มาถ่ายทำบ้าง
ครับ
แล้วก็มาร้องเพลงคนป่วยฟังบ้างอะไรบ้าง
ครับ อะไรคือกำลังใจกำลังแรงที่คอยอุ้มชูให้ คุณลุงสนิทคุณหมอสนิทเนี่ยทำอยู่ได้อย่างเงี้ยตลอดปีตลอดชาติอย่างเงี้ยครับ
ก็แรงใจที่เราว่าเราเกิดมาอาภัพ
อ๋อจากตัวเราอาภัพมาก่อน
อาภัพทีนี้เราก็ชาตินี้เราคนที่เขา
ครับ
ถ้าเป็นเขามาทางนี้เขา เดินในทางไม่ดีกันติดมาติดเหล้าติดยา
ครับ
แต่เราไม่ตามเขาเราขอเดินทางนี้
ครับ ครับ
โดยที่ว่าดูแลผู้ป่วยเหมือนสมญญาติ
ครับ
ผู้ใหญ่ ให้ให้ให้สังคมเขาเยอะรู้ว่า
ครับ
เราเด็กก็จะคอยจากตรง
ครับ
ที่อุปการะ ที่เคยไม่ดีแต่ที่อุปการะดีเราก็ขอทำความดี
ครับ จำนวนผู้ป่วยนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมครับ
ก็ถ้ารับก็ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนแล้วเพราะว่าเราบอกว่า
มีมีมีขอบเขตจำกัดไหมว่ารับได้แค่ไหนตอนนี้ครับ
ก็ตอนนี้ต้องมีขอบเขตว่าเป็นจดเป็นมูลนิธิ จดเป็นมูลนิธิแล้วก็ตอนนี้เขาก็ให้รับแค่นี้ก่อน
ให้ครับไม่เกินห้าสิบแปดคนเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่า เรารับมาโดยไม่มีเหตุผลเลยว่าเป็นโรคอะไรเป็นอะไรมาก็รับรับหมด
ครับ ครับ
เราก็บอกว่า
มีคนมาต่อคิวอีกไหมครับอยากมาแล้วมา
โอ้เยอะเลยฮะวัน
เราทำยังไงกับคนกลุ่มนั้นฮะ
วันละหลายรายก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ยังขยายอาคารอยู่
ครับ
แล้วก็กติกาของมูลนิธิเนี่ยจะรับได้ระบบไหนแค่ไหน
ครับตอนนี้ก็ยังปฏิเสธไปก่อน
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จะพูดกันไปแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะนะทำกันไปตามมีตามเกิดนะครับเนี่ยเพราะคุณลุงก็ไม่ใช่จบแพทยศาสตร์มาจากไหนแต่คุณลุงมีตรงเนี้ย มีหัวใจ มีพลังใจแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบด้าน แต่ว่าแกก็มีความรู้ความสามารถด้านแพทย์แผนไทยด้านการนวดแกก็ทุ่มทุกอย่างที่แกมีครับความรู้ด้านการนวดความรู้ด้านสมุนไพรแพทย์แผนไทย แกสามารถเยียวยาได้จริงๆนะมีคนไข้หลายคนที่มานี่แบบ เดินไม่ได้ครับมาแล้วล้มลุกยืนแล้วล้มเมื่อกี้เห็นเดินปลอเลยครับเป็นผู้ช่วยแก แกก็ใช้วิชาของแกเนี่ยแหละ ก็ถามแกอยู่เหมือนกันนะว่า เคยถูกตรวจสอบจาก คณะแพทย์ องค์กรที่ดูแลด้านสาธารณสุขตามกฎหมายบ้างไหม ก็เคย แต่แกก็ตั้งคำถามว่าก็มารับคนเหล่านี้ไปสิ ก็ไม่เห็นมีใครมายอมรับที่จะรับคนเหล่านี้ไปดูแลเลยถ้าไม่มีใครรับไปแกก็จะดูแลของแกต่อไปตามมีตามเกิดแต่ตามมีตามเกิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ บางคนก็ยิ้มได้ บางคนก็ลุกขึ้นเดินได้ จะว่าไป ถามเขาหลายคนแล้วเขาก็บอก มีความสุขที่สุดเท่าที่พวกเขาจะมีกันได้ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นที่สุดแห่งการทำหน้าที่คนคนหนึ่งดูแลคนได้ตั้งห้าสิบแปดคน คนที่ทำหน้าที่อย่างอย่างลุงสนิทหรือหมอสนิทแห่งจังหวัดราชบุรีครับ คำไทยที่เราได้ยินกันคุ้นหูนะครับข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยข้าวสารอาหารแห้งเต็มไปหมดเลยครับเป็นของบริจาคเท่านั้นนะครับ คือเนื่องจากชาวบ้านพอรับรู้ว่า คุณหมอสนิทคุณลุงสนิทนี่มีคนต้องดูแลตั้งห้าสิบแปดคนน่ะคนมันต้องกินนะครับก็เอามาบริจาคกัน คราวนี้พอบริจาคมากเข้าหลั่งไหลกันมาเยอะเข้าเนี่ยของมันก็เริ่มเกินแล้วของพวกนี้มันมีหมดอายุนะครับน้ำปลานี่หมดอายุได้ ซีองซีอิ๊วอะไรต่างๆหมดอายุได้ทั้งนั้น คุณลุงสนิทแกก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้จะต้องบริจาคต่อก็เลยเป็นที่รับรู้กันของชาวบ้านในละแวกนี้ครับเป็นที่คุ้นตาครับเดือนหนึ่งนี่ต้องมีครั้งสองครั้งแหละที่จะมานั่งกันแบบนี้เพื่อมารับบริจาคข้าวสารน้ำปลาซีอิ๊วน้ำตาลทราย ก็จึงเป็นภาพคุ้นตาของของที่ศูนย์ของลุงสนิทตรงนี้นะครับก็จะมีชาวบ้านมานั่งกันสิบ สิบห้าคนเป็นประจำเดือนละครั้งสองครั้งมารับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวของอุปโภคบริโภคเหล่านี้ต่อไปอีกทอดหนึ่ง
ก่อนนี้เขาไม่ไม่มีคนบริจาคหรอกทีนี้แกก็เลยว่าโอ้โห คนมาเยอะใช่ไหมแล้วก็พอคนตายแกก็ไม่มีที่จะทำคนเขาก็เอามาทิ้งแกก็เลยไป ทำป้ายอ่ะติดป้ายอันนี้คนเขาเห็นเขาก็สงสารเขาก็เลยเอาแกเลยเอาออกอากาศ ออกวิทยุโทรทัศน์นะนะเขาก็เลยมาช่วยกันทุกวันเนี่ยของเยอะ แต่ถ้าของเยอะใครจะมาเอาเขาก็ให้คนจนจนเขาให้อนามัยไม่เขาให้ทั้งนั้นนะ ข้าวเอ้ยไอ้ทุกอย่างอะ ที่เขาเอามาให้นะน้ำเนื้อเยอะแยะเขาก็ให้ เขายังมาแจกพวกหมู่บ้านเลยให้ผู้ใหญ่ไปเอามาแจก
ช่วงนี้คนมากันเยอะนะฮะ มากันมากเลยผมสังเกตดูผมผ่านไปก็เห็นรถเต็มเต็มโดยเฉพาะยิ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะเต็มคือมันมากันทั่วไงลูกพวกในเมืองบ้างพวกต่างจังหวัดก็มีอะไรพวก เป็นคนดีครับคนดี ครับ คือลุงสนิทนี่แกไม่มีไอ้เรื่องที่ว่าชาวบ้านจะยินทาว่าอะไรเนี่ยไม่มีนะครับไม่มี
ปราชญ์ชาวบ้าน
ครับคือยังชาวบ้านยังศรัทธา ชาวบ้านแถวนี้นะยังศรัทธา
อืมอย่าว่าถ้าว่างๆอะมาดูพ่อดูแม่มั่ง <laughs> เพราะว่าสงสาร บางทีก็มาก็คือป้อนข้าว มั่งอะไรมั่งบางทีก็อาบน้ำให้มั่งเออเหมือนสงกรานต์อะอาบน้ำให้มั่งก็ได้อย่างเงี้ยอยากให้มาดูมั่ง